การสู้ไปกลับไปของคุณทักษิณเนี่ยคุณทักษิณพูดไม่ชัดไม่เคลียร์
ฮะ
การสู้ไปคุณทักษิณต้องถามไปว่าผมสู้กับใครคุณช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อยสิว่าที่คุณว่าผมสู้เนี่ยสู้กับใคร
อืม
นะแต่ที่ผมกราบไปเนี่ยผมกราบผมรู้ผมกราบใคร แล้วผมก็กราบมาตลอดชีวิตอยู่แล้ว
อืม ครับ
นะผมเป็นสมรสพระราชทานทักษิณก็พูดในรายการคลับเฮาส์ไปแล้ว
อืม
แต่คนที่ถามว่าสู้ไปกราบไปเนี่ยต้องถามคนที่ถามว่าที่ว่าผมสู้เนี่ยผมสู้ใคร
อืม
ถ้าเขาบอกสู้กับสิ่งที่เขาคิดมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ผมสู้
อืม
ทักษิณสู้กับอะไรทักษิณสู้กับการถูก ยึดอำนาจหลังจากชนะการเลือกตั้ง หลายครั้ง นะตั้งแต่ตัวเองเป็น
ครับ
ตั้งแต่คุณสมัครเป็น
ครับ
ตั้งแต่ปูเป็นสมชายเป็นเขาสู้กัน อำนาจ ของ ขบวนการต่างๆทางการเมืองนะที่เข้ามา บทขยี้เขา
ครับ
ทำให้เขาต้องลี้ภัยไปเมืองนอกเพราะการต่อสู้เขาเนี่ย เขาสู้กับอำนาจเผด็จการ นะฮะอำนาจเผด็จการ เพราะฉะนั้นการที่คุณมาถามกลับไปสู้ไปคุณเหมือนว่าเขาไปสู้กับบางสิ่งบางอย่างซึ่ง
อืม
ผมไม่สามารถจะกล่าวในที่นี้ได้
ครับ
แต่ทุกคนเข้าใจว่าไปประณามเขาแบบนั้นเมื่อวานนี้ผมก็ดูคลับเฮาส์ที่คุณทักษิณพูดเรื่องนี้มีนักข่าวไปถาม เขาก็ตอบไม่เต็มถ้าเป็นผมผมก็ตอบแบบนี้เลยบอกว่า น้องที่ว่าผมสู้ใคร
อืม
และที่ผมกราบเนี่ย น้องช่วยอธิบายว่าผมกราบใคร
อืม
นะถ้าเขาบอกว่าที่ผมกราบนั้นถูกต้องผมบอกใช่ผมกราบมาทั้งชีวิต
อืม
นะแล้วสิ่งนี้ถูกกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะในรัฐธรรมนูญทุกฉบับตั้งแต่ประเทศนี้มีรัฐธรรมนูญมานะ
ฮะ
ก็เป็นอย่างนี้มาตลอด ถ้าเราจะเป็นข้าราชการทางการเมืองในรัฐธรรมนูญฉบับใดก็ตามแต่
อืม
ขณะที่รัฐธรรมนูญฉบับนั้นยังใช้อยู่
ครับ
เราก็ต้องได้ถือต้องปฏิบัติตามนั้น ถ้ารัฐธรรมนูญบอกว่าเป็นระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
อืม
ก็คือเป็นแบบเป็นไปตามนั้น การจะ
อืม
ต่อสู้แก้ไขเรื่องใดๆที่ไม่เป็นไปตามนี้มันก็ต้องไปกระบวนการทางรัฐสภา
ครับ
มาจากการเลือกตั้งเสียงส่วนใหญ่เห็นชอบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ผมว่าเรื่องนี้เป็นจุดซึ่งพรรค
ครับ
ก้าวไกลก็คงจะไม่กล้าถอย
ครับ
ถึงแม้ก้าวไกลจะบอกว่ามันเป็นการ แก้ไขเพื่อให้เกิดความเหมาะสมซึ่งผมก็เห็นด้วยแล้วผมเป็นคนลงคะแนนเสียงให้ก้าวไกลนะครับ
ครับ
นะ
อืม
ผมเป็นคนลงคะแนนให้เขาแต่ผมบอกว่าเรื่องนี้ มันไม่ใช่เรื่องมันเป็นเรื่องที่ทำให้ก้าวไกลเนี่ยจะเข้าไปสู่ ความติดขัดในการจะไปต่อ นะ
อืม
นี่ไม่นับถึงว่า ความลุกลี้ลุกลนของคุณพิธาในการที่ประกาศชัยชนะในการประกาศรวมตนรวมพวกคุณอยู่ในพรรคการเมือง คุณต้องคิดในรูปแบบของพรรคต้องถามพรรคให้พรรคตอบพรรคแถลงให้ ให้ผู้แถลงเป็นโฆษกของพรรครูปแบบมันมีฮะ รูปแบบมีคุณเร็วไป นะคุณพิธาเร็วไป
ครับ อืม
แต่ว่าคุณพิธาก็เป็นคนให้พรรคก้าวไกลมีวันนี้
ครับ
นะเสน่ห์ของเขาวิธีการตอบโต้เขาการดีเบตของเขาสมบูรณ์แบบนะฮะ
ครับ
ผมชื่นชมในสิ่งนั้นแต่ ไอ้สิ่งที่เขายังไม่รอบคอบหรือขาดอายุนะขาดประสบการณ์ก็คือเรื่องการที่เดินเร็วกว่าเกม นะ
อืม
มันเดินเร็วกว่าเกมไปเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า ในรูปแบบของการที่ถูกข้อหาก็ดีนะฮะตัดสินก็ดี การรวมตัวที่ต้องเอาพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคหลักในการสนับสนุนเขาก็ดี
ครับ
ปฏิกิริยาจากสว ที่แสดงออกมาก็ดี
ครับ
นะคุณพิธาก็คงจะไปไม่ถึงนายกในขณะนี้